ก็หูคีบมันใส่ไม่ได้นะ
บรรยาย
ฝนตกถนนลื่น รถกำลังจะตกข้างทาง
ไปไม่ได้
ไปไม่ได้
ตอนนี้ส่งพี่ตุ้งกับพี่ทิพย์ไปที่วัดไปตามคนกับรถมาช่วย
ไปตาม
เพราะว่า เดี๋ยวคงจะต้องลาก รถคันนี้ขึ้นไป พี่วีกับพระอาจารย์กำลังช่วยกันแก้ไขเรื่องวินอยู่ เดี๋ยวอาจต้องใช้วินผูกกับต้นไม้ช่วยแล้วล่ะเรา โอเค